ข้อที่ห้า f(x) เท่ากับ x ยกกำลังสองบวก x จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงจาก x เท่ากับหนึ่งไปถึง x เท่ากับสองนะคะ สูตรหาอัตราการเปลี่ยนแปลงนะคะ f มากลบ f น้อย ส่วนด้วย x มากลบ x น้อย แทนค่านะคะ สองยกกำลังสองบวกสองลบหนึ่งยกกำลังสองบวกหนึ่งส่วนด้วยสองลบหนึ่งเท่ากับสี่บวกสองลบหนึ่งบวกหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งเท่ากับหกลบสองส่วนด้วยหนึ่งเท่ากับสี่ส่วนหนึ่งเท่ากับสี่ค่ะ x เท่ากับหนึ่งไปถึง x เท่ากับสี่นะคะ สูตรนะคะ f มากลบ f น้อย ส่วนด้วย x มากลบ x น้อย แทนค่านะคะ สี่ยกกำลังสองบวกสี่ลบหนึ่งยกกำลังสองบวกหนึ่งส่วนด้วยสี่ลบหนึ่งเท่ากับสิบหกบวกสี่ลบหนึ่งบวกหนึ่งส่วนด้วยสามเท่ากับยี่สิบลบสองส่วนด้วยสามเท่ากับสิบแปดส่วนด้วยสามเท่ากับหกค่ะ